พวกเขาเห็นเงาทหารต่างชาติในชุดพลางเก่า เดินสับฝีเท้าอย่างเงียบเชียบผ่านพุ่มไม้ด้านหน้า หมวดศักดิ์สั่งหยุด ทุกคนเงี่ยหูฟัง และได้ยินเสียงคำสั่งภาษาต่างประเทศแผ่วเบา จากนั้นเงาเหล่านั้นก็เดินผ่านพวกเขาไป โดยไม่มีใครเห็นใบหน้า พลทหารคนหนึ่งชื่อสมพรละเมอกลางดึก เดินถือปืนออกจากค่ายอย่างนิ่งๆ หมวดศักดิ์และอีกสองนายตามไปเจอเขายืนตัวแข็งอยู่กลางป่า หน้าขาวซีด ดวงตาเบิกกว้าง พูดภาษาต่างประเทศที่ไม่มีใครเข้าใจ พร้อมกับยื่นมือชี้ไปยังพงไม้ด้านหลัง ทันใดนั้นเอง เงาทหารห้านายในชุดพลางเก่าโบราณ ก็เดินออกมาจากพงไม้ ใบหน้าขาวซีด ลูกตาสีดำสนิท พวกเขาไม่สนใจหมวดเลย แต่จ้องสมพรราวกับเป็นศัตรูคนสุดท้ายในสมรภูมิ สมพรตายในคืนนั้น ไม่มีบาดแผล ไม่มีการต่อสู้ ตายเหมือนหัวใจหยุดเต้นจากความกลัว แต่ในกระเป๋าของเขา มีสมุดจดเล่มเล็กที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ข้างในเขียนเป็นภาษาลาวผสมอังกฤษ บันทึกนั้นเล่าเรื่องของหน่วยข้าศึกที่หลงในป่า และถูกสังหารทั้งกลุ่มโดยไม่เคยมีการรับศพกลับบ้าน พวกเขาคือหน่วยลาดตระเวนพิเศษที่ถูกซุ่มโจมตีโดยทหารไทยเมื่อ สี่สิบ ปีก่อน ท่ามกลางป่าทึบ ชายแดนที่ไม่มีเส้นแบ่งแน่นอน หมวดศักดิ์และกำลังพลที่เหลือพยายามออกจากค่ายในวันถัดไป